เราก็จะเติมส่วนที่สอง ไม่ได้เปิดปากไว้ อันนี้คือส่วนที่สอง เติมลงไปเลย เติมลงไป แล้วเราก็คน คน คน คนเลยจ้า สัมผัสน้ำเขาจะรู้สึกว่าเย็นเจี๊ยบ ปฏิกิริยาของปุ๋ยนะคะ คนละลายประมาณนี้แล้ว เฮากะจะเติมส่วนที่สามด้วย ตามไปด้วยส่วนที่สาม ส่วนที่สาม ตามลงไป ส่วนที่ ส่วนนี้น่าจะเป็นสี ทำให้ปุ๋ยมันแตกต่างกันจะได้บ่หลง ก็คน คน คน ประมาณหนึ่งแล้วเราก็เติมส่วนที่สี่ ถุงเล็กๆนี่แหละ เติมลงไปเลย เสร็จแล้วเราก็คน คนจนกว่าเขาจะละลายหมด แล้วก็เอาใส่แกลลอนสีทึบหรือว่าขวดแบบนี้ก็ได้ แต่ถ้าใส่ขวดแบบนี้เราต้องเอาไว้ใน ในลังหรือว่าในถุงดำ ถุงดำถุงหรือว่าที่มันทึบ อย่าให้เขาโดนแสงถ้าเรายังใช้ไม่หมดเลย เพราะว่าถ้าโดนแสงมากไปจะทำให้ปุ๋ยตกตะกอนแล้วก็จะเสื่อมคุณภาพ ผสมไว้ใช้จะได้ง่ายนะจ๊ะ คนไปเรื่อยๆ ถ้าละลายหมดแล้วเราก็ใส่ขวดเก็บไว้ได้